สวัสดีครับ สมัคร Facebook หลายบัญชี 2021 ปัจจัยที่สำคัญอันดับแรก Gmail ครับ 2 คือ บัตรที่ใช้ยืนยันตัวตน แน่นอนบัญชีอวตารมีหลายบัญชีใช้บัตรประชาชนตัวจริงยืนยันเป็นไปไม่ได้ครับ Gmail ก่อนเลยแล้วกัน สมัครแนะนำให้ใช้มือถือนะ แต่ถ้าคุณใช้คอมพิวเตอร์สมัคร Gmail หลายบัญชีนะ คลิกรูปโปรไฟล์ใช้ Google Chrome ครับ จากนั้นก็คลิกคำว่าเพิ่มบริเวณนี้เปิดโคมลูกใหม่ในแต่ละลูก ล็อกอินในแต่ละบัญชี 1 เบอร์โทรศัพท์เขาบอกใช้ยืนยันได้4 Account แล้วไม่โดนสแปมนะครับ ไม่ควรเกิน4 Account แต่ไม่รู้ว่ากฎเกณฑ์นี้จะเปลี่ยนไปหรือยัง ถ้าเอาชัวร์ๆก็ไปซื้อซิมการ์ดเพื่อยืนยันตัวตน เพื่อสมัคร Gmail บัญชีละ 1 ซิม ในส่วนสมัครคอมพิวเตอร์นะ ส่วนมือถือก็ใช้ Android 7 เป็นต้นไปนะครับ มีปุ่มให้กดข้ามเบอร์โทรไม่จำเป็นต้องใส่เบอร์ เมื่อได้ Gmail แล้วคุณผู้ชมนำไปสมัคร Facebook 1 2 3 4 5 เลี้ยงเฟซให้แข็งแรงนะครับ เมื่อบัญชีที่ 1 แข็งแรงแล้ว ก็ควรที่จะยืนยันเบอร์โทรนะครับ ไม่ควรใช้เบอร์โทรซ้ำกันเด็ดขาด 1 เฟซต่อ 1 เบอร์ เท่านั้นนะครับ 1 เฟซต่อ 1 เบอร์ การตั้งชื่อนะเป็นมนุษย์ให้มากที่สุด คุณวินัย คุณสมหมาย จะชื่อนามสกุลอะไรก็แล้วแต่ครับ ในส่วนรูปโปรไฟล์ ใช้มือถือนะครับ สมาร์ทโฟน แอป Facebook กดไปที่รูปโปรไฟล์เข้าไปในหัวข้ออวตาร จะสามารถสร้างตัวละคร เป็นตัวอวตารครับ เป็นตัวการ์ตูนแอนิเมชันเซฟไฟล์ภาพเพื่ออัปโหลดโปรไฟล์ จะไม่ซ้ำกันนะครับ ในส่วนการโพสต์วิวทิวทัศน์ หรือโพสต์คำคม กดไลค์เพจ สินค้า และกลุ่มเข้าไปร่วมกดไลค์คอมเมนต์ สมาชิกในกลุ่ม เพื่อที่ Facebook จะมองว่าคุณเป็นคนที่เล่น Facebook อย่างจริงจัง เป็นกลุ่มเป้าหมายของ Facebook ใช้เวลาสักประมาณ 3-5 วัน เฟซของคุณก็จะแข็งแรงนะครับ หมายถึงมีโฆษณาเด้งขึ้นมาหน้าฟีดข่าว กดไลค์โฆษณาหรือคอมเมนต์ในตัว ad โฆษณา มีปฏิสัมพันธ์ลักษณะนี้ Facebook ทำให้เฟซของคุณแข็งแรงได้สูงมากครับ เมื่อเฟซของคุณแข็งแรงแล้ว คุณก็อย่าลืมยืนยันเบอร์โทรนะครับ หมายถึงเข้าไปที่ตั้งค่า Facebook โปรไฟล์ของคุณ ใส่เบอร์โทรเข้าไป 1 เบอร์ต่อ 1 เฟซสำคัญนะครับ ห้ามมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกัน ไม่ควร add กัน ไม่ควรเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นในแต่ละเฟซของคุณ เฟซที่ 1 2 3 4 5 ไม่เกี่ยวข้องกันเด็ดขาดนะครับ อย่าลืมนะครับ ในส่วนคอมพิวเตอร์ ลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google 1 บัญชีต่อ 1 เฟซเปิดโคมลูกใหม่ พยายามใช้เป็นเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ จะบริหารง่าย นี่คือบัญชี Google บัญชีที่ 1 2 3 ล็อกอินเฟซคนละบัญชีไม่เกี่ยวข้องกันเด็ดขาด ห้ามสลับบัญชีตรงนี้เด็ดขาด ถ้าจะสลับบัญชีเฟซต้องสลับที่บัญชี Google เพราะในแต่ละบัญชีล็อกอินเฟซคนละ Account นั่นเองครับ ในส่วนคอมพิวเตอร์อาจจะบริหารง่ายกว่า ถ้าไม่ซวยจริงๆ คุณจะไม่ได้ยืนยันตัวตนบัตร ถ้าไม่ได้เป็นสแปมหรือไม่มีถ้าไม่ได้โดนกลั่นแกล้ง จะไม่ค่อยได้ยืนยันบัตรประชาชน ต้องมีอะไรที่ผิดพลาด เช่น ใช้ไฟล์ภาพซ้ำโพสต์ในเฟซอวตารเฟซที่ 2 แล้วนำมาโพสต์เฟซที่ 4 แบบนี้โดนนะครับ ห้ามมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันบัญชีเฟซเน้นย้ำนะครับ ทุกอย่างในแต่ละบัญชีที่สลับใช้งาน ต้องใช้ข้อมูลคนละอย่างกัน ชื่อวันเกิด ทุกอย่างคือสมมุติขึ้นมาทั้งหมดครับ ช่วงท้ายครับแนะนำเก็บรูปโปรไฟล์ที่เป็นอวตารโปรไฟล์อวตารไว้ แล้วสร้างการ์ดแบบนี้นะครับ พื้นหลังสีน้ำเงินหรือสีฟ้าสีอะไรก็แล้วแต่ครับ ตัดต่อรูปโปรไฟล์อวตารแบบนี้พิมพ์ชื่อให้ตรงกับบัญชีเฟซทุกตัวอักษร สร้างไฟล์ภาพนี้ในมือถือเครื่องที่ 1 แล้วใช้มือถืออีกเครื่องถ่ายรูปจากแอป ที่ตัดต่อรูปภาพที่กำลังตัดต่ออยู่ หรือเซฟไว้ในแกลเลอรี่แล้วใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งถ่ายเป็นไฟล์ภาพ จากกล้องมือถือแล้วเก็บไฟล์ภาพนั้นไว้ เมมไว้ว่าชื่อเฟซนี้ ถ้าเผื่อโดนกลั่นแกล้งสแปมให้ยืนยันบัตรประชาชน นั่นหมายถึงบัตรตัวนี้นะครับที่คุณสร้างไว้ไม่ใช่บัตรประชาชนของคุณนะครับ อย่าเข้าใจผิด ทบทวนกันนะครับ สมัครเฟซหลายบัญชี ควรใช้ Gmail สมัครก่อน เลี้ยงเฟซให้แข็งแรงโดย เข้าร่วมกลุ่มและเพจสินค้า จากนั้นกดไลค์คอมเมนต์ ad โฆษณาที่มันเด้งขึ้นมา ถ้าคุณมีส่วนร่วมกับกลุ่มหรือเพจ สักระยะหนึ่งแล้วจะได้รับ ad โฆษณาหน้าฟีดข่าวให้กดไลค์หรือคอมเมนต์เข้าไป สัก 3 วัน 5 วันแล้วเฟซแข็งแรงเมื่อไหร่ให้ยืนยันเบอร์โทรนะครับ อย่าลืมนะสร้างบัตร ถ้าเผื่อโดนสแปมก็ใช้บัตรตัวนี้อัปโหลด เพียงเท่านี้ครับ คุณก็สามารถมี Facebook หลายบัญชี สลับสับเปลี่ยนในแอปมือถือก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สลับในแอปสีฟ้าธรรมดาได้เลย แต่ในคอมพิวเตอร์ต้อง เพิ่มผู้ใช้บัญชี Google เปิดโคมใหม่ในแต่ละลูกนะครับ สลับโดยคลิกบัญชี Google นะสำหรับบัญชีเฟซ1 Gmail ต่อ 1 เฟซเท่านั้นครับ มี 20 Account ก็มี 20 Gmail นั่นเองครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ